นิมนต์ค่ะ อีกมาแล้ว
มาลงจอด
มา ตรงนี้นั่งนานแล้ว โอ้ย อภิชาตบุตรเกิดขึ้นอีกแล้วปู่ เด็กน้อย ของบัว พี่จอดบอก หลวงแม่ไม่ต้องเลย เพราะเก่งฉันมือเดียว
มาโทษ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ เลย แม่ก็บอกเก่งว่าทำไมสิ่งมารอพระ โอ้โห